วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จัดงานศิระกรานพระภูบาลนวมินทร์ เนื่องในวันครบรอบวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปีที่ 4 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดทั้งวัน อาทิ พิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์ 39 รูป พิธีสวดพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์ พิธีถวายสักการะเบื้องหน้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร การบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ จากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล และบุคลากรศิริราช ปาฐกถาเทิดพระเกียรติ โดยดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ในหัวข้อเรื่อง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในความทรงจำ และพิธีศิระกรานพระภูบาลนวมินทร์ การถวายสักการะโดยคณะแพทย์ พยาบาล และบุคลากรศิริราช